มีคนถามว่าใครเป็นผัวเป็นเมียสรุปจบว่าทั้งหมดนี้คือความรัก
เขาเข้าใจบางคนที่แบบเขาก็แบบใส่ซื่อจริงๆที่แบบอยากรู้
มีคนถามว่าใครเป็นผัวเป็นเมียขออนุญาตว่า เรื่องนี้
มันเป็นเรื่อง
ให้เป็นธุระของเราทั้งสองคนค่ะ
ทุกคนมันเป็นเรื่อง
เพราะว่าผมเชื่อว่าถึงแม้ว่าทุกคนรู้แล้วว่าใครเป็นผัวเป็นเมียมันก็ไม่น่าจะทำให้ชีวิต ใครดีขึ้น แล้วก็มันสรุปจบว่าทั้งหมดนี้คือความรัก
มันถ้าถามในมุมของ LGBT เนาะมันค่อนข้างที่จะเซนซิทีฟในคำถามมากๆเราก็เลยไม่รู้ว่า
ใช่
มันยังไงถ้าถามว่าแต่ถ้าเขาเข้าใจบางคนที่แบบเขาก็แบบใส่ซื่อจริงๆที่แบบอยากรู้มากๆว่าใครแบบไหนก็อยากรู้ได้แต่เรามีความรู้สึกว่าถ้าเป็นไปได้ถ้าไปเจอคู่อื่นคำถามนี้
อืม อย่าไปถามเขานะ
เลี่ยงได้เลี่ยงก็ได้นะครับ
มันเป็นเรื่องส่วนตัวมันเหมือนกับเรื่องบนเตียงอะครับ ใครเป็นผัวเป็นเมียคือแบบถ้าสมมตินะครับอันนี้แค่สมมติว่ามีคนมาถาม คุณเช่นเดียวกันว่าแบบอยู่บนเตียงทำอะไรกันบ้างอะ มันความหมายเดียวกันเลยเพราะฉะนั้นก็เลยมองว่าไม่ว่าใครจะเป็นผัวเป็นเมียแต่ท้ายสุดแล้วอ่ะคนสองคนมาอยู่ด้วยกันเขาอยู่ด้วยความรักส่วนเรื่องส่วนตัวว่าเขาอยู่แล้วอ่ะเขาทำอะไรกันน่ะผมมองว่ามันเป็นพื้นที่ส่วนตัวแล้วก็บางทีเราไม่ต้องรู้ก็ได้ครับ
รับชมข่าวทุกเรื่องราวได้ทุกวันที่นี่ หากคุณมีเรื่องร้องทุกข์ส่งข้อมูลมาได้ที่ inbox ข่าวสดทุกช่องทาง ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามนะคะ